กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Epic Magician เกมมือถือ แฟรี่เทล จัดทีมต่อสู้แนว Turn Based เปิดให้เล่นทั้งสองระบบแล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android ตัวเกมจะมีภาษาไทยด้วยนะอ่าสำหรับเกมนี้นะครับผมทำ tier list ตัวละครไปแล้วเนาะหาตัวละครที่ควรรีหานะครับ แล้วก็แจกโค้ดเนาะแล้วก็วิธีรีไอดีด้วยนะครับอ่าลองย้อนดูคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในระบบต่อสู้ของเกมนี้กันเลยนะครับ มาที่ผจญภัยตรงนี้ครับอ่านะครับผมเกมนี้ก็เราสามารถเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเนาะอ่านี่ผมก็อยู่ที่ด่านหกเนาะอ่าอยู่ที่ด่านหกขีดเก้านะครับ กดต่อสู้ไปครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดสี่ตัวละครนะครับ แล้วก็อีกสี่ตัวละครก็จะเป็นตัวละคร support เนาะอ่าเราสามารถจัดทีมได้เลยเนาะอ่าเนี่ยครับผมกดติ๊กออกเลยนะ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะมีนัตสึเนาะมาคารอฟจูเบียแล้วก็เกียร์นะครับอ่านะ พวก support ก็เอาเป็นพวกนี้ละกันอ่านี่ครับผมเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับ ปรับทักษะตรงนี้เนาะอ่าเราสามารถกดสลับตรงนี้ได้นะครับผมนะอ่าแต่นี้ผมแนะนำให้ใช้พวกรับประกันตรงนี้เนาะอ่าโอเคครับผมนะ โอเคครับผมจัดทีมเสร็จแล้วก็กดท้าทายไปนะครับระบบเกมนี้ก็จะมีระบบคูณสามเนาะอ่าเร่งความเร็วคูณสามนะผมแล้วก็ระบบ auto นะครับนะอ่าให้มันต่อสู้ดูนะครับนะครับ ระบบเร่งความเร็วคูณสามแล้วก็ระบบ auto เนาะครับผมเรียบร้อยครับผมนะ เล่นง่ายๆนะครับผมเกมนี้เนาะมีระบบเร่งความเร็วให้ด้วยแล้วก็ระบบ auto ด้วยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด ในระบบผจญภัยนะผมก็จะมีระบบ auto การสำรวจหรือว่าระบบ Idle นะครับผมอ่านะครับเราสามารถกดรับเร็วได้ตรงนี้เนาะอ่านะครับผมนะผมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนาทีเนาะก็ได้รับของรางวัลพวกนี้เนาะอ่านะครับนะเราก็ดูอัตราตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่านะผมอันนี้ผม วี พี level หนึ่งเนาะ ความเร็วในการผลิตก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราสามารถเร่งความเร็วตรงนี้ได้ด้วยเนาะ อ่าเนี่ยผมนะเร่งความเร็วก็ใช้การ์ดสายฟ้าตรงนี้นะครับเราสามารถ ใช้เพชรซื้อนะผมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเพชรเนาะ อ่านะครับผมโอเคเนาะแล้วก็จะมีรางวัลเคลียร์ด่านตรงนี้ครับผม อ่านะถ้าเราเล่นจบบทนี้นะผมเราสามารถรับรางวัลตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะได้ อ่าคัมภีร์นะครับแล้วก็เพชรฟ้าสามร้อยเพชรเนาะแล้วก็ อ่าเป็นสร้อยนะครับผมของ Fairy Tail เนาะโอเคครับผมต่อไปจะเป็นระบบตัวละครนะครับนะอ่าตัวละครพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมของเราเนาะ อ่าอย่างเช่นผมจะ อัปเกรดตัวละครก็อัปเกรดได้นะครับอ่าเราสามารถอัพดาวตัวละครได้ด้วยเนาะอ่าตรงนี้ครับผม อ่านะอันนี้ผมอัพแล้วเนาะ อ่าเราสามารถเลือกได้นะครับเราจะอัพดาวนะมันก็จะเพิ่มพวกค่า status พวกนี้เนาะอ่าดูตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปลุกตื่นตรงนี้นะครับนะเราสามารถ ใช้ การ์ดปลุกตื่นเนาะอันนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านค้านะครับแล้วก็ตกปลาเนาะอ่า แล้วก็ในอีเวนต์นะครับ ถ้าเราจะอัปเกรดนะผมตัวละครก็ที่รายละเอียดตรงนี้ครับผมนะนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการอัพเลเวลตัวละครเนาะอย่างเช่นผมจะอัพเลเวล ลูซี่แล้วกันนะครับกดอัพระดับนี่เห็นไหมครับผมมันก็อัพเลเวลให้เราเห็นไหมครับ นะ แล้วก็เราสามารถ เพิ่มอันดับนะครับผมหรือว่าเพิ่มขั้นนะตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับถ้าเรากดเพิ่มอันดับมันก็จะเป็นสีฟ้าบวกหนึ่งอ่าเห็นไหมครับผมในส่วนนี้ก็มันจะเพิ่มค่า status ครับผมของตัวละครเราเนาะยิ่งเราอัพขั้นสูงสุดเท่าไหร่นะครับค่า status ของ ตัวละครของเราก็จะเยอะขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีพวกทักษะนะพวกทักษะก็จะเป็นพวก skill นะครับ ก็พวกอุปกรณ์เนาะสามารถใส่อุปกรณ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่นัตสึแล้วกันเนาะ ดูที่อ่ามาคารอฟแล้วกันนี่ครับผมนะอุปกรณ์เนาะแล้วก็การฝึกฝนตรงนี้นะผมนะ อ่าอันนี้ผมแนะนำให้ฝึกฝนเนาะจะทำให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ อ่านี่เลยครับผมแล้วก็จะบวก พวกคะแนนตรงนี้เนาะเห็นไหมครับพวก คะแนน เอช พี พวกโจมตีความเร็วประมาณนี้นะครับผมเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นระบบท้าทายนะครับก็จะมีท้าทายผู้เข้มแข็ง แบบฟอร์มโครงเรื่องบอสโลก ศึกราชาแห่งไพ่นะครับเนาะ พวกท้าทายแล้วก็เราจะได้ รับของรางวัลประมาณนี้นะครับอ่านะครับผมพวกไอเทมเนาะได้รับเพชรทองแล้วก็ กราดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็แบบฟอร์มโครงเรื่องก็ อ่านะครับผมผจญภัยต่อไปเนาะ ก็ คล้ายๆเราเล่นเนื้อเรื่องของนัตสึนะครับเนาะก็จะมีหลายตัวเนาะให้เราเล่นอ่าเห็นไหมครับนี่ครับผม อ่า ถ้าเราจะปลดล็อกบทพวกนี้นะครับผมเราต้อง เล่นเคลียร์บทที่หกก่อนนะครับอ่าเห็นไหมครับพวกบทต่างๆเนาะแล้วก็สามารถเคลียร์จากที่เราเล่นผ่านด่านผจญภัยนะครับแล้วก็จะปลดล็อกพวกบทต่างๆในนี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบสุ่มกาชาปองนะครับนะเกมนี้ก็จะมีสองตู้เนาะตู้กาชานะครับก็จะมีตู้ที่ใช้ กุญแจสีทองนะครับในการเปิดเนาะอ่าตู้นี้ก็อัตราในการออกตัวละครระดับ เอส เอส นะครับ อ่าดูได้เลยเนาะอ่านี่ครับผม แล้วก็ตู้สีแดงตรงนี้นะผมนะเป็นจดหมายเชิญชวนนะครับนะเราสามารถเปิดได้ปกติเลยนะครับ อ่าในตู้ตรงนี้ก็จะมี ตัวละครระดับ เอส เอส เหมือนกันเนาะอ่านะครับผมดูได้ตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาเปิดตู้นี้ให้ดูละกันเนาะ ใช้ สิบกุญแจสีทองเนาะอันนี้ผมมีไม่ถึงเนาะเดี๋ยวผมใช้เป็น เพชร สองพันห้าร้อย ซื้อละกันนะครับ มาลุ้นดูครับผมว่าจะได้ตัวละคร ระดับ เอส เอส ไหมนะ อ่าครับผมสุ่มไปครับ ถ้าออกสีแดงนี่ได้ตัวละคร ระดับ เอ เอส นะ อ่าสีเหลือง สีทองเนาะ อ่าได้เกลียนะครับผมกดแน่นอนไปนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นระบบสำรวจ แดนฝันเนาะอันนี้ก็จะเป็นหอคอยแดนฝันนะครับผมอารมณ์คล้ายๆไต่หอคอยนะครับเนาะก็จะมี ชั้นนะครับผมชั้นหอคอยเนาะไต่ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าพลังต่อสู้ของทีมเราจะสู้ไหวเนาะ อ่าของรางวัลก็แต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อ่านะครับผมอ่าลอง เล่นดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นสำรวจ รังมังกรเนาะอันนี้ก็ต้องมีเลเวลเจ็ดสิบเนาะก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมนะ อ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบกิลนะครับอ่าระบบกิลเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้เข้ากิลนะครับถ้าใครจะเข้ากิลก็กดที่ตรงนี้ครับ อ่าแล้วผมก็ดูได้เลยเนาะกิลอันไหนที่เราสนใจเราก็สามารถกด ขอตรงนี้ได้นะครับผมเนาะ อ่านะครับแล้วก็รอให้เขารับเราเข้ากิลเนาะ ก็ลองเลื่อนดูครับก็จะมีกิลของคนไทยอยู่เนาะ ลองเลื่อนดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจนะครับอ่าภารกิจตรงนี้นะครับผมก็จะมีภารกิจ รายวันเนาะอ่าภารกิจรายวัน อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนทำทุกวันนะนะครับ ก็จะได้รับกุญแจสีทองเนาะถ้าเราทำครบคะแนนหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ ความสำเร็จนะครับผมตรงนี้ก็ให้เราทำไปเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็มารับ พวกของรางวัลตรงนี้นะผมความสำเร็จเนาะ อ่านะครับแล้วก็ มาดูที่ตรงกิจกรรมแล้วกันนะครับผมอ่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับเจ็ดวันแรกเนาะ อ่านี่ครับผมก็จะมีกิจกรรมเนาะต้อนรับมือใหม่นะครับนะผมแนะนำให้ทำนะแจกเยอะนะครับผมตรงนี้เนาะ อ่านี่ครับผมมีเยอะเลยนะครับ จะมีสามกิจกรรมเนาะในส่วนนี้แล้วก็ท้าทายอัปเกรดนะครับผมนะ ก็จะปิดภายในหกวันเนาะอันนี้ผมเล่นมาแล้วหนึ่งวันเนาะ นะครับลองเลื่อนดูครับผมนะกิจกรรมเยอะนะเกมนี้ มีกิจกรรมเติมเงินด้วยนะ อ่าแล้วก็กิจกรรมท้าทาย รับสมัครหรือว่าสุ่มกาชาเนาะอันนี้ผมสุ่มไปแล้ว อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ภารกิจวันตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้ มันขึ้นว่าทุกวันต้องทำนะครับผมนะแปลว่าให้เราทำทุกวันนะครับ นะให้เรากดไปที่ไปที่ตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ให้เรากดท้าทายไปนะครับ แค่นี้เลยนะอ่าแล้วก็พวก ระบบจัดอันดงอันดับเนาะอ่าพวกนี้นะครับอ่าส่วนมากก็สายเติมเงินครับอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกมแนวนี้นะ ก็วัดกันที่ค่าพลังเนาะจัดอันดับกิลอะไรประมาณนี้นะครับ สภาเวทมนต์ก็ประชุมเซิร์ฟเวอร์เนาะอ่าตรงนี้ครับผม คล้ายๆ Arena พี วี พี เนาะอ่าเราสามารถ ต่อสู้ได้นะครับผมต้องวัดกันที่ค่าพลังเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราเนาะอ่านะครับผมข้อมูลเนาะก็จะมีกรอก gift code ตั้งค่าระบบอะไรประมาณนี้นะครับอ่า ระบบหลักๆก็มีประมาณนี้เนาะอ่าหรือว่าจะเป็นพวกเติมเงินครั้งแรกเนาะนี่ครับผม เติมเงินครั้งแรกก็รับแสงมืดลักซัดนะครับผมนะ นี่ครับเติมอันนี้ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ อ่านะครับผมมีหลายราคานะ นี่ครับให้เราเลือกดูได้เลยนะครับ ก็สวัสดิการตรงนี้เนาะอ่านี่ครับผมรางวัล จ่ายเจ็ดวันเนาะเป็นกิจกรรมให้เราทำอีกแล้วนะครับลองทำดูนะครับผมนะมีเยอะแยะนะสำหรับเกมนี้นะครับกิจกรรมนะอ่า ระบบหลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ